ดีใจมากๆทุกครั้งอย่างที่บอกว่าที่นาได้มาร่วมงานกับพี่เบิร์ดนะคะ
ครับผม
แต่ว่าวันนี้ที่นาเชื่อว่า ทุกๆคนที่อยู่ในฮอลล์นี้นะคะเป็นคนที่รักพี่เบิร์ดมากมาก ดังอีกนิดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราขออนุญาตทุกๆคนนะคะ
I love you.
ฉันรักเธอ เธอรักฉัน
ฉันรักเธอเธอฉัน เรารักกัน
เรารักกันค่ะ
เรารักกัน
แล้วยังไงคะ
เอียง
เราต้องโชว์ให้เขาดูก่อนว่าเรารักกันยังไงคะ
รักกันอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ
แบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้น พี่คิดว่าเพลงต่อไปเราควรจะยังไงดีคะ
ที่นางทำกันบ้านอะไรบ้าง
พี่จะทำกันบ้านเยอะมาก <laughs> ทำกันบ้านเยอะมาก